สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้เนาะครับ หลังจากที่เฮาปลูกบักหุ่งไว้นะครับ ปลูกไว้ด้นเติบแล้วแหละ เป็นเวลาหลายเดือนอยู่ ประมาณ ห้าหกเดือนพุ่นแหละครับ มันออกหน่วย หน่วยที่แล้วเฮาเก็บไปแล้ว มันเหลืออีกหน่วยหนึ่งครับ มันกำลังสุก เฮาไปเบิ่งบักหุ่ง บักหุ่งที่เฮาปลูกไว้เด้อครับ เฮามาเบิ่งหน่อยครับมา มาเบิ่ง มันเหลืองแล้วครับ อืม มันเหลือง เห็นบ่ เห็นบ่ มันเหลือง นี่มันเหลืองครับ มันเหลืองแห้ง เฮาสิเอาบักหุ่งเฮาลง เดี๋ยวมันสิหล่นครับ นี่ <laughs> มันเหลืองแห้งครับพี่น้อง อืม เฮาสิไปบ่มไว้ครับ บ่มประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อก็กินได้แหละเนาะ ประมาณมื้อหนึ่งนั่นนี่ มันเหลืองแห้งเลย เด็ดออกมาจากต้นแล้วครับ ต้นนี้ก็มีอยู่หน่วยหนึ่งครับ อันนี้บักหุ่งหลอดครับ บักหุ่งหลอด อันบักหุ่งใหญ่ก็มีสองหน่วย หน่วยหนึ่งเอาไปกินแล้ว มันเหลืองคือกันซ้ำนี่แหละ อีกนี่ก็หน่วยหนึ่ง ไปเอาไปบ่มกันครับ เอาบ่ม <laughs> น้องกาด ได้มาแล้ว น้องกาด นี่ ได้มาแล้ว เดี๋ยวจะไปบ่มนะครับพี่น้อง เดี๋ยวมันสุกข้าสิมาพอกันอีกเทื่อหนึ่ง เอาไปบ่มก่อน สวัสดีครับ เอาไปบ่ม